สวัสดีครับ ผมชื่อต้นนะครับ เป็นเกษตรกรอยู่จังหวัด Kalasin ครับ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นเกษตรกรปลูกพืชผสมผสานนะครับ ทำหลักๆ ตอนนี้ก็จะเป็นขยายต้นไม้ขายที่อยู่บ้านนะครับ อนาคตจะทำเป็นคาเฟ่เกษตรพอเพียงนะครับ จะเน้นเรื่องการเกษตร ในอดีตเคยทำงานราชการนะครับ แล้วก็ทำบริษัท แล้วก็ผันตัวออกมาเป็นเกษตรกรนะครับ ที่อยู่บ้านภูมิลำเนาของตัวเอง เนื่องจากต้องมาดูแลครอบครัวนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัด แต่ก่อนทำงานอยู่ในเมือง ก็ไม่ค่อยมีเวลากลับบ้านนะครับ ก็เลยนึกว่าเราจะทำอะไรมาอยู่กับครอบครัวได้ ดังนั้นจึงได้ผันตัวออกมาทำการเกษตรอยู่ที่บ้านนะครับ คนที่จะทำการเกษตรต้องทำใจนะครับว่าปกติเราเคยได้เงินเดือนแต่ละเดือนมีใช้จ่ายอย่างสบาย แต่พอมาอยู่บ้านเราต้องอยู่อย่างพอเพียงนะครับ เพราะตามบ้านนอกหรือชนบทก็การเงินก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่ากับในเมืองมากเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องจัดการหาอะไรทำให้ได้ ก็คือตรงพื้นที่เดิมนี้เป็นพื้นที่นานะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าการทำนาตอบโจทย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยต้องผันแปรเป็นทำอย่างอื่น ส่วนนี้จะเป็นทางเข้าตรงคาเฟ่นะครับ เราถมที่แล้วก็จัดคาเฟ่ขึ้นตามงบประมาณที่เรามีนะครับ เราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครนะครับ เราทำค่อยๆ ขยับขยาย ใช้รายได้ที่เราทำได้ แล้วก็ทำในค่อยๆ ต่อเติมไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเอง อันนี้ก็เป็นแปลงแคคตัสนะครับ เพิ่งมาลงมา เราจะมีขายขยายต้นไม้ด้วยนะครับ ขายหน้าร้าน ขายหน้าร้านแล้วก็ปลูกผักอินทรีย์ เราเน้นเรื่องสุขภาพนะครับ จะเน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลัก เราปลูกเองอย่าหวังที่จะขายก่อนนะครับ ก็คือปลูกให้เป็นการสร้างอาหารให้กับเรา สร้างอาหารใจแล้วก็อาหารกายด้วยนะครับ เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกนะครับ ในพื้นที่ของเรา การจัดการแปลงเป็นส่วนสำคัญนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับ การจัดการแปลงเดี๋ยวจะเล่าข้อคิดแล้วก็อาจจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ เป้าหมายที่วางไว้ในอนาคต เราจะใช้ผลผลิตที่อยู่ในแปลงนะครับ เพื่อขึ้นคาเฟ่ของเรา แล้วก็แปรรูปขายสินค้าหน้าร้านครับ ระยะเวลาอาจจะใช้สักหน่อยนะครับ กว่าจะได้เป็นรูปเป็นร่าง ส่วนนี้เราก็จะมีที่นั่งเล่น นั่งชิลๆ นะครับ ชมบรรยากาศหลังกินกาแฟกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งเล่นกันตรงนี้ครับ